ตอนนี้ผมกำลังรอรถไฟอยู่นะครับ ไม่ว่าคุณจะรอรถไฟว่าจะเป็นรถไฟฟ้าหรือว่ารถไฟแบบไหนก็แล้วแต่เนี่ยคุณก็จะต้องมารอที่ชานชลานั่นเอง Hello everyone, welcome to English on the Go
Hello everyone, on the go by K P L.
by ตอนนี้ผมกำลังรอที่ชานชลา ซึ่งชานชลาในภาษาอังกฤษเราเรียกมันว่า platform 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 ลองมาแต่งประโยคด้วยกันดูนะฮะ Be careful when you are waiting while you are waiting for your train at the platform. Be careful while you're waiting for your train at the platform ก็คือให้ระมัดระวังเวลารอที่แพลตฟอร์มด้วยนะครับ ประโยคแบบนี้นะ ใครที่เดินทางด้วยรถไฟฟ้าหรือรถไฟ หรือว่าอาจจะเป็นชานชาลารถบัสก็ได้นะ เป็นคำเดียวกันเพราะแพลตฟอร์มเหมือนกันนะฮะ ก็ลองจำๆเอาไปใช้ดูก็แล้วกัน จะได้ซึมซับแล้วก็ใช้ภาษาอังกฤษได้อย่างเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะฮะ แล้วเจอกันใหม่กับ English on the Go by K P B L. Bye, take care. Thank you very much for watching. Don't forget to click like, subscribe and share.